โอเค มึงก็ขับรถได้แล้วมึงก็แบบว่าไม่ใช่มึงขับเลยนะ ขับพ่อมึงดิ พ่อมึงดิเฮ้ยอะไรกันอะอะไรนะ นั่นมันอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำอะรถกระบะมันพลิกคว่ำอะ นั่นมันกระบะนี่นา ไปแน่นอนมั้งเหมือนว่ารถ รถเก๋งจอดอยู่โอ้โห นี่มันกระบะนี่โอ้ตำรวจ สวยเลยตำรวจมาแล้ว เอ้ยหยุดนะครับหยุดนะครับผมหยุดนะครับผม นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยตำรวจ รถมาชนกัน นี่มันทำไมรถมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ยผมจะกลับรถ คุณต้องขับรถอะไร รถอุเกิดอุบัติเหตุกันก็เลยพาตำรวจส่งโรงพยาบาลกันอยู่เนี่ย พันแผลคนผู้บริบาดเจ็บอยู่เนี่ย ก็ คุณหนูเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณหนูขับขี่กลึกรถเก๋งอะ ครับ คุณหนูขับขี่รถเก๋งมาแล้วรถเก๋งเฉี่ยวชนกับกระบะเหตุการณ์วันเมื่อวันนี้ครับตอนไหนครับตอนประมาณที่เท่าไหร่ครับ ตอนประมาณสัก อืมเมื่อวันนั้นนะครับตอนนั้นที่ผมเห็นเออรถ คันนั้นนะครับไปเฉี่ยวชน รถเมื่อกี้คุณหนูก็ไปชนกับรถกระบะคุณลุงประมาณอายุเจ็ดสิบเหลือ เออประมาณเจ็ดสิบห้าปีแล้วโดนไปเฉี่ยวชนจนแบบว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ อ๋อมันเป็นเรื่องอย่างนี้เลยครับตำรวจอ๋อครับครับผม แบบมันไม่เป็นไรก็มันเป็นเรื่องเล็กๆครับมันเป็นเรื่องแบบว่ามันไม่เป็นไรมากหรอกแต่คุณหนูไม่ได้ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสมันไม่เป็นเรื่องการเสียชีวิตหรอกครับ ยังไงก็ขับรถดีๆหน่อยครับครับผม ไม่ขับขี่อย่าประมาทอย่าประมาทหรืออย่าขับขี่ ฝ่าไฟแดงนะครับเพราะ มันอันตรายมากๆเพราะว่ารถมันหาที่ห้ามขี่ฝ่าไฟแดงเด็ดขาดคนโอ้ย โอ้ยตำรวจ โอ้ยตำรวจ เป็นไรไหมครับตำรวจ โอ้ยคุณหนู โอ้คุณหนู ตำรวจนะครับตำรวจขอโทษนะตำรวจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครวะใครวะตัดหน้ารถกูอะ เจ็ดแม่ใครไม่รู้อะ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะเจ็ดแม่เจ็ดแม่มาตัดหน้ารถกูอะเจ็ดแม่มันผีมันหมูมันหมาเจ็ดแม่ เออไม่รู้ใครอะมันตัดหน้ารถใครก็ไม่รู้อะ ใครไม่รู้ตัดหน้ามึง เอาเลือดมึงลดแล้วกูกูทำเวทมนต์ให้มึงเองโอเคมึงลดเลือดใช่ไหม มึงไปได้แล้วไว้ต้องรออยู่เอ้ยศพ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 นั่นไงศพ ศพนั่นไงนั่นไงศพศพอยู่นะเฮ้ยคนตายสัตว์ เออนี่มึงคนภาษาคนอะไรวะมึงขับไม่ดีๆอ่ะทำไมมึงขับไม่ดีๆไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไอ้นี่ไม่รู้อะไร โอ้เด็กมันโอ้เด็ก นี่ความเล้าร้อนของมึงนะการที่แบบว่าพิจารณาสมาชิกนู่นนี่มั่งอ่ะรถที่โดนดักรถ ไม่ได้มันก่ออันตรายอยู่แล้วเราป้องกันเด็กแล้วห้ามไม่ฮับบี้มาเด็ดขาดเพราะว่าฮับบี้มันถ่ายยี่สิบนาทีหรือว่า โอเคเดี๋ยวกูไปเลี้ยงควายก่อนนะ มึงรู้แหละ มันมาเองมันมาเอง โอเคทุกคนพร้อมนะเลี้ยงควายต่อไปเลี้ยงควายเลี้ยงควายเลี้ยงควายตึง สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่ที่ภาคที่เจ็ดสิบแปดนะครับ อันนี้จะมาจากภาคที่เจ็ดสิบแปดนะครับตอนนี้ผมจะไปเลี้ยวเลี้ยวไปฝ่าไฟแดง เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ก่อนนะขอดูไฟฟ้ามัน แต่มึงควรตีรถดีอ่ะ มีช่วงนั้นนะนะบอกว่ารถเนี่ยมันอาจจะชนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนั่นมันรถนี่มันรถชนกันนี่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีอะไรผิดพลาดด้วยนี่ เฮ้ยคุณหนู โอ้ยคุณหนูบาดเจ็บปะเนี่ยคุณหนูเป็นไรไหมเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยหมอครับ หมอมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยทำไมมัน พี่ทำไมมันเกิดทำไมมันแบบมันมันโล่งล้างทำไมมันรถชนอะไรกันแบบอะไรแบบเนี้ย ทำไมรถมันพังขนาดเนี้ย อ๋อรถมันชนกันครับ คุณคนแก่คนนี้เขาขับรถมา จริงเหรอลุงจริงดิลุง ลุงขับรถมาอยู่ดีๆใครก็ไม่รู้มาชนลุงจนลุงไม่เห็น ลุงลุงเห็นจริงๆลุงกลับมันไม่ดูแล้วแล้วอยู่ดีๆรถคันสีชมพูก็มาพุ่งกันไปชนเต็มแรงเลย แล้วเต็มแรงไหมเต็มเลยเต็มแรงเจ็บเลย ปวดนี้เลยเลยไปไปไปครับไปครับ ไปไปโรงพยาบาลครับไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งกับรถพยาบาลพยาบาลเข้ามาอยู่พอดีเลย โห แต่ผมขอตัวนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขับรถดีๆนะเด้อ ขับรถฝ่าไฟแดงอย่าขับรถฝ่าไฟแดงอีกนะครับเพราะว่ามันอันตรายที่สุดเลยแบบนี่มีจุดเกิดเหตุดู โอเคทุกคนเขามีจุดเกิดเหตุอุบัติเหตุครับมีอุบัติเหตุ ผมถ่ายยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีก็เท่ากับ การถ่ายยี่สิบนาทีเท่ากับผมทำงานสิบวันเลยการถ่าย ลงนะครับผมจะแบบว่า เดี๋ยวกูต่อสู้กับมึงให้มึงรู้นะว่ามึงต่อสู้จริงได้ไหม เราใช้จะสู้สู้ได้ กูขอไปตั้งค่าก่อนนะตั้งค่ากัน โอ้ย โอ้ มาเลยจังเลยวะ เดี๋ยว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 ฮันดี้ขอขับรถที่ก่อนนะครับ เฮ้ยเสียงใครมันวะใครมันชนเล่นอะไรวะ มันจะวิ่งโอ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยมันหนูบดีอะจริงจริงๆอะเต็มแรงจริงอะ ไอ้เหี้ยใครเป็นรถมาเล่นวะ ไอ้ยันนี่ เฮ้ย อีนิ้วนายไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ ทำหมดแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แตกตื่นหมดมันเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ยโอ้ย ดูดิ ดูดิ มึงอย่าเป็นคน มึง เล่นอะไรของมึงเนี่ยนะทำไมมึงต้องมาชนอะไรแบบนี้มึงดูดิมึงดูดิโกด ดูดิเขาเขารักษาเราแล้วมึงยังจะไป ไม่ขอโทษกูอีกอ่ะ มึงขอโทษนี่ยังไม่ขอโทษเขาอีกอ่ะ มึงขอโทษยังไงอันนี้ ขอโทษยังไงอันนี้ ผมมันมีกล้องอ่ะให้ดูมันดูไหมมึงไม่ต้องดูมึงไม่ต้องเสือกเนี่ยมึงไม่ต้องเสือกนะมึงไม่ต้องเสือกไอ้มิวถ้ามึงจะลองดูเดี๋ยวกู ให้ไอ้ฮันนี่ ดูไหมว่าว่ามันผิดไหมแล้วมึงก็มาชนมึงไม่ได้นะมึงขับรถมึงไม่ได้ทำอย่างนี้มันไม่ได้นะ ถ้าทำอย่างนี้กูไม่มาฟาร์ม มาฟาร์มเพื่ออะไร บอกว่าอย่ามาฟาร์มมาฟาร์มไอ้ โอ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เบื่อกูเบื่อไอ้สัตว์มึงอ่ะเนี่ยคอลเซ็นเตอร์กูเถอะ บี้คอลเซ็นเตอร์ไอ้สัตว์ ถ้ามึงอยากเป็นคนพลเมืองดี ไม่มึงไม่ต้องเสือไอ้บ้ามึงเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย ไม่มึงเป็นเหี้ยอะไรวะมึงทำไมมึงต้องเอาแต่ใจมึงด้วยอ่ะ มึงเอาแต่ใจมึงเลยมึง แล้วมึงอยากหาเรื่องเพื่อนกูอะอยากหาเรื่องเพื่อนกูนักใช่ไหม อยากเอานักใช่ไหมอยากหาเรื่องกับเพื่อนฉันเหรอ อยากเอาเพื่อนฉันดีไหม มึงเอาอะไรมิวมึงมาเลย ไอ้มิวมาเลยมึงรอกูได้ไอ้สัตว์ลองใส่กูได้นะมึงไม่ต้องหนีไอ้เอียนนี่ มึงต้องหนีเลยมึงปัญญาอ่อนหนูแล้วมึงมันต้องต้องความความเป็นพยายามมึงแล้ว จัดการมัน ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย มึงทำร้ายเพื่อนกูไอ้มิวมึงลองคิดดูเถอะมึงมาเลยมึงมาโอ๊ย ต่อยเราทำไม โอ๊ยมึงทำร้ายเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ ไอ้คิปเปอร์มึงหลบหลบไป มึงของขึ้นเหรอมึงอยากของขึ้นเหรอ เดี๋ยวกูขอไปตามเพื่อนกูก่อนนะเดี๋ยวกูเพื่อนกูมาต่อสู้กัน เด้อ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  โอ้ตีตีสองครึ่งแล้วเนี่ย ประมาณกี่นาทีก็ไม่รู้ไม่ แม่งเย็ดขี้กลัวตายโหง เฮ้ยไปอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ย อืมช่วยกูหน่อย เฮ้ยไม่รู้จริงเลยอ่ะ ทำไมไม่รู้จริงๆเลยอ่ะได้ยัน มาเลยมึงมามาเลยอย่าหาเรื่องเพื่อนกูอะ ไอ้ฮันนี่มึงก็ด้วยนะ ปันปืนนักเลงแล้วปันปืนแล้วกูบอกให้ออกจากฟาร์มนี้นะไปเลย อย่านำมันรู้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 มันไว้ มึงมาเลย มึงทำมันกูมึงทำมันกูให้กูผิดหวัง โอเค เอาต่อยแล้วต่อยเองไอ้ไอ้ไอ้ เบื่อ เอาเยี่ยแมนเหลือมึงคนเดียวแล้วมึงจะเกือบมีชีวิตรอดแล้ว รอดอยู่คนเดียว คิดว่ามึงเป็นลูกมึงเป็นคนใหญ่นะมึงจะสู้ได้มึงมีชีวิตต่อได้ มึงจะไปต่อได้มึงมึงพ่อมึงดิ มึงดูเอียนนี่เดี๋ยวกูพามึงส่งโรงพยาบาลแน่ข้อหามึงขับรถ ประมาทเดี๋ยวกูพาตำรวจมาให้ เออกูเถอะ ยอมแล้วขอโทษ มึงไปสอนอกูเลย เออไปเลย เดี๋ยวไปสอนอกัน ได้รู้เลยว่ามันใครเป็นใครกันหาเรื่องที่ใส่เสียมาก เดี๋ยวมึงไม่ต้องเวรกรรมเดี๋ยวมึงไม่ต้องเวรกรรมเดี๋ยวกูให้มึงปิดคลิปเลยแล้วมึงปิดคลิปเอง ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะผมด้วยนะครับมึงไม่ มึงปิดคลิปเลยฮันนี่มึงไม่ต้องนอนเลยนะ เออไม่ต้องเสือก ปิดเลย คนดูมันเบื่อแล้วปิดเลย ได้ได้ โอเค วันนี้กูจะกำดักมัน วิธีการกำดักมันนะ มึงต้องมีสมาธินะ กูจะกำดักให้มึงดู เอาอีกคนนึงอะ มาเร็ว มาเร็ว จะกำดักมันโอ้คน โอ้คน ดูกูนะ มึงกินนมตัวสูงหรือยังอะ มีความล้ำโลก ไม่มีคนปกติแก เดี๋ยวรู้นะ กูจะทำกับดักให้มันดู งูกูทำกับดักให้มันดูมึงรู้นะ แล้วก็ควร หยุดเอาไว้ อย่าเดินที่ระเบิด เพราะมันอาจจะระเบิดใส่เราได้นะ โอเค ระเบิดเพื่อใคร เพื่อให้ฮันนี่ไง ฮันนี่มันจะได้ขับรถไม่ได้ มันจะได้ล้อ มันก็เลยระเบิด ดี ดีมันจะได้รถ รถมันจะได้ไม่ต้อง ซากเปลียงรถเปล่าๆโดนกำดักสักที ข้อหากำดักเราเมื่อคราวที่แล้ว เมื่อคราวที่แล้วมันกำดักเรา มันกำดักเพื่ออะไร มันกำดักเพื่ออะไร เพราะมันทำเราเมื่อคราวที่แล้ว เราไม่ยอม โอเคทุกคน พร้อมฮะ ไป ไปเราไปกินข้าวกันเถอะ เราสั่งกรอบหมูนะ กรอบหมูอาหารที่คุณชอบ โอ้ ในฟาร์มนี้เราชอบมากเลยอ่ะ มีอาหารตั้งเยอะตั้งแยะได้มีอาหารที่เราตำเนียงที่เราอะไรเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารไปสั่ง สั่งอาหารมันเพื่ออะไร โอเคนะ อาหารที่กูต้องกินคืออาหารหมู หมูกรอบ หมูแล้วก็หมูบริษัทชิ้นหนึ่งด้วย เพื่อนๆมากินกันเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวเรามากินมากิน อาหารที่ตำเนียงที่มึงต้องการ แล้วมึงจะกินกูจะนั่งโต๊ะไหน มึงไปนั่งกับไอ้ซอมบี้ สับอาหาร กูไม่หิวนะ มึงมึงกินอาหาร โอ้โห อาหารตั้งเยอะเลย อาหารตั้งเยอะตั้งแยะเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาภาคที่เจ็ดสิบเก้าตอนสุดท้าย ตอนอวสานครับ ตอนจบ ครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะผมนะครับ ผมจะไปขอโทษพวกมันนะครับ ดูแล้วครับว่ามันจะให้โอกาสผมหรือไม่ให้โอกาส ได้ไม่ให้โอกาสผมเข้ากับผมก็ เอายางระเบิดมันระเบิดใส่หน้ามันเลย มึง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 ได้ข่าวว่ามึงมันไม่มีไอวุธ เออ มึงมาพร้อมจัดการไหม จัดการ แล้วมึงอะไอมิวจัดการได้ยัง พร้อมจัดการ เราสามคนเราจะกระทืบมัน กระทืบมันไม่ได้ มันมีอยู่เจ็ดคนสัตว์สามรุมหนึ่ง สามรุมเจ็ดมันไม่ได้อะมึง มันต้องไปหามาสัก เออสามสี่คนน่ะ สี่คนเหลือแค่สี่คน เราเราเหลือสี่คนนะ แบบ รู้นะ แล้วมันทำอะไรกับดักเราเมื่อคราวที่แล้วมันก็กับดัก มันกับดักมึงด้วยนะ โดยใช้ระเบิดนั่นแหละ อ๋อ ที่มันระเบิดเรา ดูได้แต่มันกับดักเราไหมเรามันทำอะไรอะไรเราไหม ไอ้ไอ้เหี้ยรถคว่ำรถโอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยรถคว่ำอ่ะใครมันดักกำดักมึงวะ รถคว่ำว่ะ ใครมันกำดักวะไม่รู้อ่ะดูดีๆแล้วก็มีคนมากำดักเราเลยรถคว่ำเลยอ่ะรถพลิกเลยอ่ะ เฮ้ยใครวะ ต้องไปไอ้พวกนั้นแน่เลยไอ้พวกเจ็ดคนนั้นเลยเลย เหี้ยกับดักเราเดี๋ยวมันเจอดีกันแน่เดี๋ยวเจอดีกัน กด กด ฮะ ได้ยินเสียงไหม มันโดนกับดักเรียบร้อยรถพลิกคว่ำไปนู่นแล้ว พลิกคว่ำไปนู่นแล้ว ไอ้โก ด ใครมันนำหนักกูเนี่ย ไอ้โกดมันเป็นคนกับดักคนเดียวไม่ได้เกรงกับดักนะเฮ้ยกูกับดักเราทำไม อุ้ย พลิกเลยพลิกตอนไหนเราไม่ด่าทำไมเพื่อถ้าเพื่อไม่เชื่อมึงมาดูรถกูเลยเลยได้ แม่งเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้ทุกคนทุกคนทุกคน มันบอกว่ารถมันพลิกคว่ำอ่ะอ๋อรถพลิกเลยนั่นแหละรถคันนั้นแหละ เออมึงกำดักเพื่ออะไรอ่ะรถรถ แม่งพลิกคว่ำเลยรถไม่ได้กำดักไม่ทำอะไรมึงเลยมึงกำดักเยอะอีตาหู โอ้ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ รถกูพังหมดเลยไอ้กูด รถกูพังเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มึงมึงไม่อ่านรถกูเลย กูกูไอ้สัตว์พี่เย็ด ไงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแหละไอ้กูด ทำไมต้องมากับดักเราด้วยอ่ะเราผิดตรงไหนอ่ะไหนทำไมมันต้องกับดักไม่ได้กับดักกูไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่อย่างที่มึงคิดนะไม่ใช่มึงที่มึงคิดนะไอ้ฮันนี่แต่มึงดูเดี๋ยวรถราคาแพงนะแพงนะรู้ไหมรถมันแพง เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะ คันนี้มันแพงนะประมาณสามล้านสี่ล้านมันสัตว์ ห้าล้านเข้ากับ แพงนะสัตว์มันแพงนะรถคันเนี้ยซื้อมา มึงอยากกำดักอะไรก็ไม่รู้แม่ง เขามึงมาทะเลาะกูไงกูก็เลยกำดักมึง ทำไมมึงเป็นคนเปลี่ยนไปนั้นทำไมมึงเห็นคนเป็นแบบเนี้ย มันไม่เหมือนมันไม่เหมาะสมกับมึงหรอก มึงจำไว้เถอะไอ้ไอ้คนไอ้คนหลายใจจำไว้เถอะไอ้หน้าเปรต ไปเถอะ หน้าเปรตหมูหมา นี่มึงจะไปมากเลยนะฮันนี่พูดอย่างนี้กูแน่ไงพูดคำนี้ว่ากูบาดยังไงไม่ได้ชื่ออุบาทนะไอ้สัตว์กูโกดไอ้สัตว์ มึงพูดอย่างนี้กูเหรอมึงลองท้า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 เหรอมึงลองท้าทายกูเหรอ ได้ได้ท้าทายกับมวลแหละ ท้าทายกับหมดแหละท้าทายกับหมดทำไมทั้งหมดเนี่ย อยากจัดได้หนูจัดได้หมด จัดได้ ลองท้ากูได้นะมึงลองท้ากูได้นะมึงลองท้ากูได้ มึงลองครับรับกระทะรับคำท้ากูดูเถอะ แล้วก็กูจะลองพักด้วยมึงจำไว้เถอะ กูไปลองคำท้ากูก็มีสิทธิ์ฟ้องได้ สิทธิ์ฟ้องคนดูได้ มึงไม่ต้องถ่ายคนดูเถอะคนดูมันเบื่อเข้าใจไหม เชื่อกูเตือนมึงแล้วนะถ้ามึงเตือนนะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มึง ถ้ามึงอยากทำอะไรก็แล้วแต่มึง ไม่สนนะไม่สนกูอยากทำอะไรก็เรียกกูเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลยอยากเลี้ยงวัวมากกว่าเลี้ยงควายมากกว่า เลี้ยงหมูมากกว่าเลี้ยงเลี้ยงกว่ามึงไอ้สัตว์ไม่เคยเลี้ยงวัวมันควาย เลี้ยงควายแล้วก็หมูไอ้สัตว์ ไม่เคยเลี้ยงหมามึงข้างบ้านมีสุนัขไอ้สัตว์ นี่มึงก็มึงก็มากำหนับกูทำไมอ่ะมึงก็เคยเลี้ยงวัวมันควายเนี่ยมึงก็ก็เสียหายร่วมกูเสียหายนะเออ มึงต้องเออมึงไม่ต้องเออด้วยไอ้สัตว์กูบอกว่ามึงต้องเออด้วยมึงต้องเออไอ้สัตว์ หาพ่อมึงเหรอพ่อตายเหรอไอ้เหี้ยนี่ก็พ่อตายกันเลย ไอ้สัตว์แม่ง แม่ง มึงอ่ะข้อหามึงก็ตายไปหมดแล้วสัตว์ เนี่ยนี่สิทธิ์มึงก็ต้องมาด่ากูได้นะ แล้วมึงลองท้าทายกูไหมอ่ะมึงลองท้าทายกูดูเถอะ ต่อยมึงแน่ไอ้ไอ้โรงไอ้ตายมึงกลับไปหนีเถอะ ลองท้ากูดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้กูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้อยากจัดให้เพื่อนแกมีเรื่องใช่ไหม ย่ายดิได้ทุกอย่างถ้าแกอยากจัดให้เดี๋ยวจัดให้หมด ลองท้าทายดูเถอะ มันไม่หมดเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับตอนนี้มันทะเลาะกันแล้วนะครับมันมันต่อสู้กันแล้วนะครับสามคนนี้ มันต่อสู้เถอะ งงเลยไอ้มิว งงเลยไอ้มิวจัดการไอ้มิวไว้จัดการไอ้มิวไว้ จัดการมิวไว้ จัดการไอ้มิวจัดการให้หมด ลุมกระทืบมัน ไอ้เหี้ยมึงลองท้าทายกูดูเถอะ ไอ้วุฒหน้าหยีมึงลองท้าเถอะไอ้ไอ้ของ อืมเอ้าไอ้ซอม ขอโทษทีนะเพื่อน รู้สถานการณ์มึงครับ รอนะ อย่าให้เราอย่าให้เราเอาปืนนะใช่ไหมเอาเลยกูไม่ว่ามึงคำ ลองท้าดูนะได้ มาเลยโก๊ตไม่กลัวหรอกไอเด็กปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยได้หยีควายยัดไม่มึงกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้มึงนะลูกน้องกูนะน้องกูนะมาแล้วนี่มึงลองจัดให้ดูเถอะ มาเลย คิดว่าแกสั่งสอนฉันได้ อืมไอสัตว์น้องไม่มีท้าทายมึงเลยน้องคนเดียวไปเถอะ <laughs> พาคุณเพื่อนส่งโรงพยาบาลดีกว่าไป ไปเอากลัวพี่ใหญ่ดีกว่าพี่ใหญ่น่าสู้ได้ ไป ไป ไปกันเถอะไปกันเถอะ ไม่ต้องกลัวมึงคิดว่ามึงจะสู้ได้ เออเดี๋ยวกูไปเอาเงินก่อนนะนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงินมันอาจจะหมดก็ได้นะ เนี่ยมันอาจจะหมด โอเคเงินกูอยู่นี่นะเงินอยู่ที่สิบสาม กูจ่ายเขาไปเลยเถอะ โอ้ดูกูส่งบริจาคมึงไงกูบริจาค โอเคโกด มึงสาระนุกรมมึงต้องรู้มึงเถอะรู้มึงเถอะ มึงต้องเก่ากูได้ มึงเก่ากูได้มึง มึงก็ลองต่อยกูด้วยเถอะ ลองต่อย มึงลองต่อยกูเถอะไอ้สัตว์ ต่อต่อไปเดี๋ยวเดือนเดือนเดือนมกราคมนั้นกูจะถ่ายภาคแปดสิบถึงหนึ่งร้อย อืมเดี๋ยวที่ชนชนมึงตาย กูบริจาคโลหิตให้มึงให้ อืมความเป็นหมายังไงกูกูนอนบ๊ายบายครับเกิดให้ตอนต่อไปด้วยนะครับค่อยเจอกันตอนที่เจ็ดสิบเก้าค่อยไปเจอค่อยไปเจอกันตอนที่ครั้งแรกของแปดสิบนะครับ หนึ่งร้อยบ๊ายบายท่านผู้ชม